ถ้าต้นโมมานี่ไอ้เถ่าไปเลยล่ะเบือแดกเลยล่ะเบือตายเลย
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
ว่าลูกผมตรง
แมน
ตรง โอ้ สองมาเนี่ย คนแรกว่าเป็นมีดแล้วมีปากว่า
แกปีแกปี
เอาจะดอก
แต่พอน่ะเขาเอามาผสม แต่พอเป็นแคมปี้
เลย ตอนลงแล้วนี่ช็อตใช่ไหม
มันมีลูกผสมครับ มันมีแม่แคมปี้เลย เฮ้ยพวกเขาใจ ลูกผสมแบบนี้คือลูกผสมแบบนี้ลูกแคมปี้เลยแบบนี้ แล้วแต่ผู้ใดตาตัวตา
นี่ครับนี่คือสนามเป็นตองอำเภอชุมแพครับ ก็วงเสื้อขาวคือต้นครับ ไม้ที่หนึ่งครับ เรือตีจอด แล้วก็ตีโดนลูกตัวเองครับช็อตเสีย2แต้มครับไม้ที่หนึ่งครับไม้ที่สองต้นเข้ามาสวยครับ ถึงเป้าเลยครับ คู่นี้เล่นกันอยู่ที่20,000 กีบครับ เล่นตีเป้าออกครับเล่นใหม่ครับแต้มยังนำอยู่ วางเป้าครับ2-0
เส้นใกล้ไม่โยนเส้น ที่ต้องแบบ เนี่ยเส้นที่ต้องแบบก็ไกลตอนนี้จัง อยู่ยังร้องยาวมันแบบหาที่
วางหน้าเป้าอีกแล้ว ต้องตีทุกใบครับ นี่เข้าสวยครับ ตีเอาแก่ตาย เข้ามาครับ นี่เข้ามาสวยต้นตีแล้ว แต่นำอยู่2-0ครับ ตีไม่ตายครับลูกนี้ต้องเข้าเลยครับ ใบที่สามครับเปิดแว่งห่างครับ เนี่ยน่าจะเก็บ1แต้มครับ กลับมาเสียอีก1แต้มครับโอ้โห ตีช็อตลูกตัวเองครับ2ครั้งเสีย3แต้มเลยครับ
ลูกไม่เล็ก
ในไม้ที่2ครับ ต้นโชคดีครับ2ครั้งครับช็อต2แต้มช็อต1แต้มเสีย3แต้มเลยครับ อะไรจะขนาดนั้นครับ น่าจะเก็บ1แต้มแมวครับกลับมาเสีย1เป็น 3-0 แล้วครับ
ลูกไม่เล็กลูกไม่เล็ก
ต้นเก่าสวยครับดูดิ ไม่น่าตีครับเมื่อกี้เก็บแต้มนึงก็น่าจะเกมจะมาเลื่อนไหลได้
เนี่ยมันย้อนมันเป็นลูกไม่เล็กเนี่ยมันดูดลูกเขาไปหาเขาไปเปลี่ยนซ้ำ โอ้
ขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้ มาอยู่ที่สนามเปตองอำเภอชุมแพครับท่าน จอมเบญจาท่านอุทัยท่านสุธีท่านบุญเลิศครับ ต้นเข้าสู่ลูกนี้ถึงไม่ถึงครับเตะเป้าไปกิน2เลยครับ อันตรายแล้วครับ
ไม่เล็ก
ต้องเตี้ยพวกนี้ โดนเป้าออกครับ หลอดตายครับไม้นี้
หลักโบไปเลย
ไอ้เจ๊กี่ออกตัวไปยัง หาสามมันจะ
โอ้ไม่ได้ตั้งแล้ว
เป้าอยู่ที่8ไม่ได้ ต้นเก่าใบที่นะครับ แต้มนำอยู่3-0ครับเข้าสวยถึงเป้าครับ สุดยอดครับวันนี้ เรียบท่านเดียวครับ เรตีจอด ต้นต้องเข้ามาครับวันนี้ ใบที่2เข้าสวย เนี่ยต้องตีไล่ครับ
เบิดก้อนโม่แล้ว
เอาแค่ตายครับ เหลือกลละใบครับลูกตั้งเป็นของนาเล ต้นเข้าสู้รถครับ เหตุน่าจะเก็บง่ายๆครับไม่อยากตีแล้วตีเมื่อกี้ช็อตครับ แต่น่าจะมาหนึ่งครับ มาอยู่ที่1-3ครับเดี๋ยวนี้ครับท่านป้อม ท่านเกษมราชท่านวิรยุทธ์ครับ วันนี้เรามา ดูเบตองครับคนนี้เล่นกันอยู่ที่20,000 กีบครับ
มึงยังซื้อเลยก็
เหตุก่อใบที่1ระยะ7 เมตรแต้มตามมา1-3ครับ ลูกนี้สวยครับ
ใช่เนี่ยละจู
ขอบคุณครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ นี่เรามาอยู่ที่สนามอำเภอชุมแพ โดนตีจอดคาเลยครับ ต้องเข้ามาแล้วครับ ต้นจะตีซ้ำไม่ซ้ำครับดูดิ ต้องเลียครับแต้มตามอยู่ครับนเรศแต่ต้น ไป3-1ครับถ้าลูกนี้จอดมาดูครับจอดไม่จอดครับ จอดครับ2แต้มครับ ใบสุดท้ายต้องเปลี่ยนครับเสีย2แต้ม ถึงไม่ถึงโอ้สวยครับถึงหน้าเป้าครับ เป้าขยับด้านบนเป็นลูกของนเรศครับที่ลอยอยู่ด้านบนครับ ลูกเป้าโดนไหม ต้องเลยครับต้น จอดรับ3เลยครับ โอ้ไม่ตายครับลูกนี้ แค่เฉือน
โอ้ยตรงนี้ เชี่ยเสียแต้ม
ได้แค่นี้ครับ ไม่จอครับ แต่ใบ4-1ครับ ออกไป8 เมตรอัพเลยครับต้น
เขาตั้งใจเฮ็ดให้เขา
เนี่ย
เขาเองตั้งเอา
วางไว้อยู่ที่80เซนครับหน้าเป้า ตัดสินใจตีแล้ว ไปที่2น่าจะเปลี่ยนครับ
บอกว่า
ไม่น่าตีครับลูกนี้ ตัดสินใจตี ปิด1แต้มเลยครับ น่าจะได้ลูกตีครับ โอกาสต้นต้องตีเลยครับ เอาแก่ตายครับ
ตีทั้งนี้กับพอเพราะว่าอาจารย์เราไล่สดอยู่ก็ต้องเปิดมือเต็มที่
เสร็จเก่าใบนี้ถึงไม่ถึงลูกนี้ โอ้ไม่ถึงครับลูกนี้ โอกาสต้นเข้าเก็บแต้มที่2สบายสบาย เบาไหม ไม่สู้ครับ
5-1
ได้แค่นี้ครับไม่เอา6ครับ แต้มไหลไปอยู่ที่5-1ครับ เป่าอีก7 เมตรเสร็จได้ ถึงไม่ถึงครับทางนี้ก็เตะเป้าไปกินเลยครับสุดยอดครับน่าจะเกมไม้นี้ถ้าไม่โดนเป้าออกครับ เป้าออกครับไม่ยอม ดูครับเลข เป้าอีก8 เมตรได้ครับ ก็ไปถึงหน้าเป้าแล้ว เลยต้องตีเลยครับตรงนี้ เอาแก่ตายครับ ถึงไม่ถึงตรงนี้ ลูกบานออกไปครับถือว่าคุมดีครับ กาไล่ตีจอเลยครับ ต้นถึงไม่ถึงตรงนี้เข้าไปเบียดเลยครับลูกนี้บางทางซ้ายครับ ต้องเข้าง่ายกว่าตีครับ
จับว่าไปที่เขาดู จับเต็มอุ้งมือแม่งมันดึงกูวะ คือว่าผมได้นี่วะ
ได้แล้วครับ
น่าจะเข้าเกมครับ
พันเลยวะ เป็นพันเลยวะ
เกมไม่เกมครับลูกสุดท้ายครับ น่าจะเกมครับทางนี้ด้วยกันเตะเป้าไปกินเลยครับ ตัวครับชนะในเกมที่หนึ่งครับ7-1แล้ว ต้องแก้ครับลูกนี้
สูงเขาดีเลยวะ ไอ้หัวแล้ว เอาคู่กันไอ้เขาดีกว่าโดน ไอ้เขาดี
ต้องแก้ครับแพ้ไป1-7ครับในเกมที่หนึ่งครับมาดูเกมที่สองครับ จะพลิกเกมมาเล่นได้ไหม กี่ไปช็อตเสีย3 แต้ม ในไม้ที่หนึ่งที่สองครับ น่าจะได้ครับ เก็บแต้มไม่ได้กลับมาเสียแต้ม เด็ดก็ใบที่หนึ่งสวยครับ ถึงเป้าแล้วเลย ต้นต้องเตรียม เป้าออกเล่นใหม่ โดนเป้าครับ
ก็แม่มาบอกอย่างคนอื่น
เงินบ่พอเล่นร้อยสองร้อยเพราะว่า อันนี้500แล้วก็ มาแบ่งกัน
นั่งซื้อก็ได้หรอก
ที่ละเขาคนดูอยู่ได้กูนี่บ่ยอมกูมาขนาดแต่อันก็อัศวินนั่นน่ะแล้วว่า
เป่า7 เมตรเศษครับ
เอา
เลทเก่าลูกนี้น่าจะเบาแล้ว มีโอกาสต้นเข้าง่ายๆแล้ว ถึงเป้าแล้วลูกนี้ สองเทปลูกนี้ ลูกคุมห่างเลยกัน เป่าออกเสียหนึ่งไหม เป่าอีกครับเสียหนึ่งแต้ม
เออผมจะหาพ่อชอบ
อยู่บอกเด็กก็
ไอ้โยตีตะปูรัดมันไปอ่อนเลย
วางเป้าอยู่7 เมตรเศษได้ แต้มนำ1-0ครับ เอาสวยครับลูกนี้ เอาไว้เหนือเป้าประมาณ30 เซนเลย เนี่ยต้องตีได้ครับ แกตายครับ
ไปแล้วเสียงโอ้สามสาม
ลูกที่สองเข้ามาถึงหน้าเป้าครับ สุดยอดครับ โดนต้องไล่ตีครับโดน เล่นใหม่ครับไม่โดนเสียหนึ่งแต้ม เอาคัดเพียวๆเลยครับ แล้วกดระบายครับ เอาใบที่หนึ่งไว้สวยครับ เลดน่าจะไม่ตีนะครับเข้าง่ายๆครับ
เวงงามนะ
อาจจะได้หนึ่งแต้มครับ ตามไหลมาอยู่ที่1-1ครับ
แล้วไปที่นั่นน่ะ ตะวันแล้วก็ ไป
นี่ก็วางเป้าอยู่ที่เหนือ
เอาไปด้วย
หน้าเป้าอยู่60 เซนครับ ส่วนต้องไล่ตีหรือจะเข้าดูท่าแล้ว กะเข้าสู้แล้วครับเลย บอลเลตคุมห่างแล้วตรงนี้
เดี๋ยวไม่ยังพอ
เอาแกตายครับ ต้นเก่าสู้ตรงนี้สวยครับถึงเป้าเลยครับ ทางซ้ายเลยครับ
ใส่
กระโดดกาหัวครับตรงนี้มาลูกหน้าบางดีกัน โดนเก็บ2 แต้มแล้ว
มันมาแล้ว
ตามไหลไป3-1ครับ
ยังมันตีโดดขามหัวนะมันเดินนั่นพร้อมนี่
เบิ้งรถตีวะแต่ว่ามันใกล้แล้วจะเที่ยวจังหวะใดไปเต้นไหม ไกลๆมันส่งไป
ตกหน้าโดดขามหัวตบกลับเลยเหรอมันน่ะ
ไว้อยู่ที่เกือบ7 เมตรอัพเลยครับ ตามไป3-1ครับ ต้นวางไว้หน้าเป้าสวยกัน สุดยอดครับ ต้องตีครับเบื่อเป้าออกเล่นใหม่ครับ
ยังว่ามันเฮ็ดได้ไงมันโดด
เอาใหม่ครับ วันนี้ถือว่าคุ้มดีครับสุดยอดครับ
อยู่สามใบใส่เจ้าของจอดสามใบเนาะโอ้สัน
เอาดีตีได้ทั้งคู่ ไม่รู้ว่าใครจะมีโชคครับวันนี้ ต้นไว้ตัวครับกระโดดข้ามเลยต้น หลุดใบที่นะครับเหลือสแป๊บต้องเข้าแล้ว แต่น้ำอยู่3-1ครับ
ก็ลูกจะแน่นนะลูกดำๆเบาๆแล้วก็สุดยอดดีจังวะ
ถึงไม่ถึงตรงนี้
พูดถึงแบบไหนอาจารย์ จะไม่จบเลยลูกอ่ะ
เดี๋ยวต้องเทียบ
เนี่ย
กระโดดข้ามเป้าครับตรงนี้ แต่ไหลไป4-1ครับ
ตั้งตัวตรงนี้ไม่ถึงแล้วเนี่ย
ดี
ใบที่นะครับระยะ7 เมตรเสร็จได้เข้าสวยครับเลย
เอาที่เงี้ยเก็บไปครับ นั่น เขาสั่งมาแล้ว
ต้องตีเลยครับเลย
มันขึ้น
เอาแก่ตายครับ
มาได้อย่างเราใจ
ฮะ
เอาใบที่หนึ่งครับสวยครับ
เจ้าเรียกพี่นนท์ให้ผมก็ไปอยู่คนละร้อยผมก็สั่งไปร้อยหนึ่งเจ้ายังมาอยู่
โอ้โห
คนละแผลกัน
ต้นตีไม่ตายครับเลย ต้องเข้าใบที่3
ไป
เปิดไว้ ไอเรตีเพื่อจอดรับ2ครับเลย
เฮ้ยมา
แต่ขนล่วงก็ไม่
เห็น
เรื่องผมก่อนครับ
ตายครับแต่ไหลไป5-1เลยครับ
นั่นไง ให้เขาถึงเพื่อร้อยนั่นบ่ คุณนนท์ไหม
ตัวนี้ฮะปาจิโกยชนะมันได้ เนี่ยปาจิโกยแล้วไอ้อาจารย์นึกไง เอาบ่มีอย่างนี้เสียเนี่ย
โตสั่งซื้อมาได้เขาไปร้อยหนึ่ง
เก่าสวยครับเลยถึงหน้าเป้าเลยเนี่ยต้องเตียบ
บ่มีแน่
ตีต้องดวงครับเป้าออกเล่นใหม่ไม่โดน
โจโจ้
มีสิทธิ์ที่เกมในไม้นี่ครับ
สมชายแบงค์
ตายไม่ตายลูกต้นยังเหลือ
ครั้งแรกก็จะมาจุ่ม
โอ้ ต้นต้อง ตีเพื่อจอลูกนี้เกมแล้ว
ใจครับนะ จีเบียนก็กล้าลงเลยล่ะจุ่มแพ้เนี่ย
โอ้ยสังกะสี
บอกกันในทุนมันนี่บ่กล้า
โมเมนต์กระโปงได้บาท
แห้งครับ
ไม่เรือครับต้องเข้าใหม่แล้ว
ไปตรงไหม
โชคดีครับกลับมาเปลี่ยนคุม แต่เล่นอยู่ทางด้านซ้ายพอดีครับ โดนเป้าออกไหม
มันก็ใกล้มันอยู่ตลาดนั่นนะ แค่บอกเกมไม่ได้ แค่บอกเกม
ไม่มีใครได้แต้มครับ เป้าออกครับ เอาไว้ที่7ไว้ครับต้นสู้รถแล้วลูกนี้น่าเสียดายครับ
ไปแล้วไปแล้ว บู มีการให้เกมไหมไปตรงไหม นี่เราให้เกมเกือบเสีย2 แต้มอ่ะ
ก็สู่ใบที่หนึ่งครับสวยครับถึงหน้าเป้าครับ ต้นต้องตีบ
โอ้เล่นยากเลยวะ
จอดแล้วครับ2 ใบครับ เกมค้าเล่นต้องเข้าให้เปลี่ยนครับลูกนี้ สวยครับถึงเป้าแล้วลูกนี้ ต้นโดนไม้ด้วยครับลูกนี้ โดนคาเลยครับ ไปสุดท้ายต้องเปลี่ยนครับ
เบียร์แรกมันเหรียญ20,000เนาะ กิน20,000นั่นว่า มา3,000ว่า ไม่500ว่าเอาเจ้าของ1,500 ค่าอุ่นเนี่ย เรียกเรียบร้อยมาอยู่เด้อ ตั้งขาตั้งเออ ขาตั้งเลยนี่แหละ
เสียหนึ่งแต้มครับ เอาไม่ได้เสียหนึ่งไหลไป6แล้ว
เอาอย่างนี้
ก็ได้300แล้ว
ก็ใบที่นะครับต้นระยะ7 เมตรเสร็จได้
โอ้ยหาย โอ้ยยังไงอ่ะโอ้
นี่เดี๋ยวเราบอกให้ยิงหลับได้บอกให้นอนตายได้
โดนวะ
บอกให้นอนตายเอง
มาอีกวะ จิ้มโกด้วย
เอาลูกแรกสวยเลยครับ เอาให้เลนตีครับเลนไม่กล้าตีครับเข้าทั่วลูกนี้ โอ้โหไปบังทางด้วยครับตีไม่ได้ต้องเข้าอย่างเดียวครับ ลูกเกมครับ จะเกมในไม้นี้ครับ2 ใบครับน่าจะตีกลับไปเบียดสู้2 ใบแพ้เลยครับ โอกาสตัวเล่นง่ายเกมคาเลยครับ ตัดสินใจผิดครับ ตอนนี้พักสักครู่ครับขอบคุณครับหาคู่ที่เหมาะสม ในการเล่นต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับ